ตอนนี้อยู่แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันครับ อืม โล่งมาก ไม่มีคนเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมา CityRun กันครับ แล้วก็จะใส่ถุงเท้าของแซมด้วย ครั้งนี้เป็นการ test ครั้งที่สาม ครบสูบเลย ใส่รองเท้า Profile X นะฮะของ Hoka แล้วก็จะใส่ ถุงเท้าของแซม แล้วก็จะใส่แผ่นรองของแซมด้วย ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไง หน้าตาไม่ตื่นเลย ตีห้าเอง เดี๋ยวดูที่วันนี้จะเก็บแต้มเท่าไหร่ละ จะวิ่งไปถึงไหนนะจ๊ะ อ่า เมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งมาวิ่งเรื่องตั้งแต่ตอนมักกะสันชื่อพี่ทวี แกแยกไปละเซ็นทรัลเวิลด์ละ เฮ้ยถ่ายรูปที่ลึกเซ็นทรัลเวิลด์หน่อย ความสุขนี้คือ เราวิ่งอยู่บนสกายเทรน สยามด้วย ตอนนี้อยู่หน้ามาบุญครอง มาบุญครองจะเป็นจุดที่ให้ sprint อีกรอบละ งานวิ่งเองฮะก็ต้องสเปรย์ช่วยตัวเอง สามย่านมาแล้วก็วิ่งมาตรงเขตบางรักตอนแรกจะไปหัวลำโพงแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย route มันแปลกๆก็เลยตัดสินใจว่าเออวิ่งมาตรงแยกบางรักดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะตัดเข้าสวนลุมดีกว่า หรือ หรือหัวลำโพงมันเป็นเส้น sprint วะ คือไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาเลยงงนิดหน่อย ถ่ายรูปกันหน่อยจุดคุ้นๆตอนนี้ก็วิ่งถึงที่จุด All Season Love เป็นถนนที่จบแล้วจะเริ่มกลับไปเข้าจุดเดิมที่เราวิ่งออกสตาร์ท งงๆเสียดาย ตอนแรกอะไรนะคิดแล้วว่าถ้าเกิดสมมติเราวิ่งหัวลำโพงนะแม่งสี่พันแน่ๆแต่ว่าวิ่งหลงเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่เอ้ยหนุกดีนะวิ่ง CityRun ถุงเท้าคู่นี้ก็โอเควิ่งครั้งที่สามเนี่ยดีเลยใส่สบายนุ่มนิ่ม All Season อย่าลืมติดตามอ๋อยังเดี๋ยวผมจะไปปิดคลิปอีกที่หนึ่งเอาให้มันจบ mission แอร์พอร์ตลิงก์ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวต้อง save แบตแล้วต้องถอนตังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์ เอ่อถ่ายรูปไปเล่นแผนที่เข้าไปก็ แบตจะหมดเร็วมากตอนนี้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หา เอ ที เอ็ม ก่อน หาเซเว่นซื้อน้ำก่อน จ้ะครับตอนนี้ก็วิ่งจบแล้ว จบภายในมาสองชั่วโมงกว่าจริงแล้วก็คือจบที่ จริงๆอยากจบที่ท่าเรือประตูน้ำแต่ว่าเดินไปไม่ทัน ใช้ <laughs> คำว่าเดินตอนนี้คือยังเดินกลับอยู่เราจากชิดลมไป แอร์พอร์ตลิงก์ตรงมักกะสัน sub ให้ได้รวมๆวันนี้น่าจะยี่สิบโล อันนี้ก็เดินไปก่อน ทุกอย่างดูแบบ อิดโรยกดตังค์ได้แล้วเซเว่นแล้วซื้อน้ำแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เดินมาถึงตอนนี้เดินต้องใส่แมสคนแม่งมองต้องใส่แมสตอนนี้เดินมาถึงตรงแอร์พอร์ตลิงก์แล้วครับ เออเออเออ Mission complete กลับบ้านได้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ วิ่งนอกลู่นอกทางแล้วก็ IG XROAMRUN นะฮะ แล้วก็ Facebook วิ่งนอกลู่นอกทางด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์แล้วแบตยังเหลืออยู่เลย ว้าวหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่แม่งนานจริง เมื่อย